สวัสดีค่ะ แล้ววันนี้ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะคะ วันนี้เราก็มีเทคนิคดีๆมาแนะนำกันนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาสอนเพิ่มยอดคนดูคลิป Reels ใน ไอ จี ของเรากันนั่นเองนะคะสำหรับใครนะคะที่ทำร้านค้าออนไลน์หรือว่าเป็นพ่อค้าแม่ค้ามือใหม่นะคะ ก็สามารถมาดูวิธีนี้แล้วก็ทำตามกันได้เลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะให้เรามา search คำว่า เค เอ็ม Social ของเรากันนะคะ มาเข้ามาแล้วนะคะ ให้เรากดสมัครใช้งานกันก่อนได้เลยเสร็จแล้วนะคะ ก็มากรอกข้อมูลรายละเอียดต่างๆตามช่องสี่เหลี่ยมด้านล่างนี้เลยนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่มีบัญชี Gmail อยู่แล้ว ก็สามารถคลิกไปที่ปุ่มสีแดงตรงนี้กันได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมคลิกฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะคะ เมื่อเราสมัครใช้งานเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็กดลงชื่อเข้าใช้กันมาได้เลยค่ะ แล้วมาเข้ามาแล้วนะคะ นี่ก็จะเป็นหน้าตาเว็บไซต์ เค เอ็ม Social ของเรานั่นเองนะคะ ทางด้านนี้ก็จะมีแพลตฟอร์มต่างๆให้เราเลือกใช้บริการค่ะ และในส่วนของวันนี้นะคะ เราจะคลิกไปที่ ไอ จี ของเรากัน เสร็จแล้วนะคะ ให้มาเลือกหมวดหมู่ที่เราต้องการลงไปได้เลย ในส่วนของบริการนะคะ เราก็เลือกบริการที่เราต้องการลงไปได้เลยนะคะ ก็จะมีเรทราคาการรับประกันต่างๆนะคะ แจ้งเอาไว้นั่นเองนะคะ ก็อยู่ที่คุณผู้ชมจะเลือกนั่นเองนะคะ ในส่วนของลิงก์นะคะ เรากลับไปที่หน้า ไอ จี ของเรากันเสร็จแล้วก็ให้ทำการเลือกคลิปวิดีโอมาหนึ่งคลิปที่เราต้องการเพิ่มยอดคนดูตรงนี้เลยนะคะ และเมื่อเราเลือกได้แล้วนะคะ ก็ให้กด copy link ไปที่ด้านบนค่ะ เสร็จแล้วก็กลับมาที่เว็บไซต์นำลิงก์มาใส่ที่ช่องลิงก์ได้เลย ในส่วนของจำนวนนะคะ เราก็เพิ่มจำนวนที่เราต้องการเพิ่มคนดูลงไปได้เลยอ่ะอย่างวันนี้เราจะเพิ่มไปที่ห้าร้อยคนนะคะ เพื่อให้เห็นได้ชัดเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นการสั่งซื้อของเราสำเร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะก็จะขึ้นเป็นแถบสีเขียวแบบนี้เลยนะคะ และสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะ ต้องการเช็คสถานะเพิ่มเติม ก็สามารถคลิกมาดูประวัติการสั่งซื้อกันได้เลย และเมื่อเราคลิกเข้ามานะคะ ก็จะมีสถานะของเราขึ้นเราดำเนินการอยู่ตรงด้านนี้เลยนะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นค่าบริการบริการต่างๆที่เราได้เลือกไปนั่นเอง ส่วนหมายเลขด้านบนนะคะ ก็เป็นหมายเลขออเดอร์ของเรานั่นเองค่ะ และถ้าสำหรับใครนะคะ ที่เข้าใช้งานใหม่หรือยอดเงินไม่พอ ก็สามารถคลิกมาเติมเงินกันก่อนได้เลยเมื่อเราคลิกเข้ามานะคะ ก็จะมีสี่ช่องทางให้เราเลือกใช้บริการ ไม่ว่าจะเป็นการสแกน คิว อาร์ Code True Money Wallet Cryptocurrency และซองอังเปา Wallet ของเรานั่นเองนะคะ เราก็สามารถคลิกดูวิธีการใช้งานที่ตามด้านล่างนี้เลยนะคะ ถ้าสำหรับใครที่เข้าใช้งานเว็บไซต์แล้วเกิดปัญหาติดขัดอะไร ก็สามารถแจ้งหรือติดต่อแอดมินกันได้เลยนะคะ เมื่อเราคลิกเข้ามาที่ปุ่มติดต่อแอดมิน ก็จะมีหมวดหมู่ให้เราเลือกแจ้งปัญหาลงไปและสำหรับใครต้องการกรอกข้อความหรือแนบรูปภาพ ก็สามารถทำได้ที่กล่องสี่เหลี่ยมด้านล่างนี้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมใส่หมายเลขออเดอร์ของเราลงไปด้วย เสร็จแล้วก็ทำการกดส่งตั๋วไปได้เลยค่ะ และสำหรับใครนะคะ ต้องการติดต่อแอดมินโดยตรง ก็สามารถคลิกไปที่ ไลน์ แอดด้านบนกันตรงนี้ได้เลยนะคะ จะมีแอดมินคอยบริการเราตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกันเลย และสำหรับใครต้องการแนะนำเว็บไซต์ให้เพื่อนๆคนอื่นได้ลองเข้ามาใช้งาน ก็สามารถคลิกมาที่เมนูแนะนำเพื่อนกันได้เลยค่ะ และเมื่อเราคลิกเข้ามานะคะ ให้กดคัดลอกลิงก์และส่งไปให้เพื่อนๆกันได้เลยเมื่อมีการลงทะเบียนสมัครใช้งานหรือมีการเติมเงิน เราก็จะได้อัตราค่าคอมมิชชั่น ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะคะ และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราจะกลับไปที่หน้า ไอ จี ของเรากัน เสร็จแล้วนะคะ ให้เรามากดรีหน้าจอเป็นหนึ่งครั้งได้เลย อันนี้ก็คือยอดวิวก่อนที่เราเราทำการรีนะคะ ค่ะ และตอนนี้นะคะ ยอดวิวคลิปเรียวของเราก็ได้เพิ่มขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ค่าใช้จ่ายวันนี้นะคะ ก็ถูกมากๆกันเลยนะคะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่สนใจก็สามารถคลิกลิงก์ใต้วิดีโอนี้มาทดลองใช้งานกันได้นะคะสำหรับวันนี้พูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ